ไทยฮอนด้าจัดแข่งขันทักษะฝีมือช่างต่อเนื่องปีที่ 29 ตอกย้ำความมุ่งมั่นความพร้อมด้านบริการให้ลูกค้าทั่วประเทศ บริษัทไทยฮอนด้าจำกัด จัดการแข่งขันทักษะฝีมือช่างครั้งที่ 29 ประจำปี 2568 หรือไทยฮอนด้า Technician Skill Contest 2025 โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ให้กับนายช่าง รวมถึงการแก้ปัญหารถจักรยานยนต์ได้อย่างเป็นระบบ เพื่อสร้างมาตรฐานการบริการ ยกระดับให้เป็นมาตรฐานระดับสากล และเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่ศูนย์ Honda Wing Center และ Honda Big Wing ทั่วประเทศ โดยได้รับการสนับสนุนจากร้านผู้จำหน่ายทั่วประเทศ ส่งช่างผู้เชี่ยวชาญ เข้าร่วมมากกว่า 2,300 คน โดยมีการคัดเลือกจนได้ผู้เข้าแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ รวมทั้งสิ้น 48 คน แบ่งการแข่งขันออกเป็น 2 ประเภทได้แก่ ประเภทรถจักรยานยนต์ขนาดเล็ก และประเภทรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ การแข่งขันครั้งนี้นับเป็นก้าวสำคัญในการเฟ้นหาผู้ชนะเลิศ The Master Technician Thailand รวมถึงรองชนะเลิศอันดับ 1 และ 2 ในทั้ง 2 ประเภทการแข่งขัน เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันระดับเอเชียใน Honda Asia and Oceania Motorcycle Technician Skill Contest 2026 ณ ประเทศอินโดนีเซีย เพื่อก้าวขึ้นเป็นตัวแทนประเทศไทย พร้อมนายช่างมนตรีเนียมนิ่ม ผู้ชนะเลิศการแข่งขันระดับเอเชียประจำปี 2024 เข้าสู่การแข่งขัน Honda Global Motorcycle Technician Contest 2027 ณ ประเทศญี่ปุ่นต่อไป
ก็สำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะคะ ในเรื่องของไทยฮอนด้าเองเราต้องบอกว่าจุดแข็งของเรานะคะ ในการที่จะ ขยายความสุขไปยัง user ต่างๆเนี่ยหรือว่าให้ทางผู้ใช้เนี่ยเข้ามารับบริการที่ศูนย์ต้องถือว่าอันนี้เป็นจุดแข็งของทางบริษัทไทยฮอนด้าในเรื่องของการแข่งขันทักษะฝีมือช่างเอง ก็เป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขนะคะในการที่จะสามารถส่งเสริมให้งานบริการต่อผู้ใช้นะคะ มีมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศได้นะคะ ก็เลยเป็นวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ขึ้นมานะคะ
ซึ่งการแข่งขันเนี่ยเราได้จำลองรูปแบบการแข่งขันในระดับ global มานะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวก็คือเรื่องของนายช่างเองเนี่ยจะต้องนำประสบการณ์นะครับจากทางร้านแล้วก็เนื้อหาที่เราได้เรียนไป ทั้งในหลักสูตรของเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซ่อมบำรุง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเช็คตรวจระยะต่างๆ หรือแม้กระทั่งการวิเคราะห์ปัญหาของตัวรถนะครับที่นำมาใช้ในการแข่งขันครั้งนี้ทำให้เป็นการเสริมนะครับในเรื่องของทักษะนะครับของนายช่างในการผ่านการแข่งขันครั้งนี้ครับจุดแข็งของนายช่างไทยเนี่ยต้องบอกว่าประสบการณ์ครับ ประสบการณ์ของนายช่างไทยที่ผ่านศูนย์ Honda Wing Center เราทั่วประเทศเนี่ยนะครับสังเกตได้จากการแข่งขันเนี่ยนะครับอันนี้ต้องเรียนตามตรงนะครับในเรื่องภาคทฤษฎีเนี่ยเราเองเราก็พยายามที่จะเติมนะครับให้อยู่ตลอดนะครับแต่ในเรื่องของปฏิบัติ ของช่างไทยเนี่ยพอไปลงเวทีระดับโลกเนี่ยเราไม่เคยแพ้ใครนะครับซึ่งสังเกตได้จากปีที่แล้วเองในส่วนของ Fun Bike นะครับเราไปคว้าที่ 1 ที่ 2 ของระดับเอเชียโอเชียเนียมานะครับอันนี้เป็นการบ่งบอกถึงมาตรฐานของช่างไทย
ซึ่งในเรื่องของตัวนายช่างของไทยเองนะคะ เราเองมองว่าจุดแข็งนะคะ นอกจากเรื่องความเป็น specialist ทางด้านเรื่องของการซ่อมนะคะ สิ่งหนึ่งที่ทางศูนย์พัฒนาของเราเน้นให้ความสำคัญคือเรื่องของการพูดคุยกับทาง
อืม
user ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
เขาก็จะมีทั้ง soft skill แล้วก็ hard skill นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องถือว่าเป็นจุดเด่นที่สำคัญของนายช่างของไทยฮอนด้าค่ะ